คสช.เลือกนาย Borwornsak Uwanno เป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับตามความคาดหมายโดยจะมีการประชุมนัดแรกในวันพรุ่งนี้เพื่อกำหนดกรอบในการทำงาน ความคืบหน้าการคัดเลือกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นลงแล้วขณะนี้ได้กรรมาธิการครบ 36 คนโดยที่ประชุมร่วมคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเลือกนาย Borwornsak Uwanno เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเป็นประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของคสช. 5 คนซึ่งประกอบไปด้วยนายสุจิตบุญบงการนายจรุนอินทจารย์นายบรรเจิดสิงคเนตินายประสบสุขบุญเดชและนายกฤษไกรจิตติ ส่วนฝ่ายคณะรัฐมนตรีอีก 5 คน ได้แก่นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายเจตโทนวนิกนายประกรณ์ปริยากรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์และนายวิชัยทิตภักดี ก่อนหน้านี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้คัดเลือกตัวแทนในสัดส่วน 5 คนจากสภาปฏิรูปแห่งชาติอีก 20 คนอาทินายไพบูลย์นิติตะวันนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นายคำนวณสิทธิสมานนายวุฒิสารตันชัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กล่าวว่าคณะกรรมาธิการในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีและคสช.เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมายเช่นเดียวกับเหตุผลที่เลือกนายบวรศักดิ์เป็นประธาน
ก็ทั้ง10 11ท่านเนี่ยที่ว่าเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้ว เป็นบุคลากรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมายอยู่แล้ว ผมคิดว่า ก็น่าจะช่วยกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า คณะกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องฟัง ข้อคิดเห็นจาก สภาปฏิรูปด้วยนะครับ แล้วก็มันต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะแล้วก็ฟังเสียงภาคประชาชนด้วยนะครับ มันมีอะไรยังไงที่มันจะเกิด จะลดข้อขัดแย้งในอนาคตให้ได้นะครับ แล้วก็สร้างธรรมาภิบาลใน ระบบบริหารราชการแผ่นดินให้ได้นะครับในอนาคต
ทั้งนี้ 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นายบวรศักดิ์จะพาคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วจากนั้นช่วงบ่ายคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะประชุมนัดแรกเพื่อหารือกรอบดำเนินงาน